เอาปะล่ะ ตัดสินใจปรึกษากันสดๆนี่นะ ตอนนี้แอดน้อย
ว่า จะเหมาบอนนาด่างญี่ปุ่น yelloe splash
หารู้ว่าในมือนี้ราคาเท่าไหร่3ต้นเนี้ย
ถ้ารวมกัน3ต้นนี่ก็
อย่าหล่นนะเว้ย
3 5 15ประมาณเกือบ 20,000
เกือบ 20,000 3ต้นนี้
ใช่ ว่าจะเหมาอยู่แล้ว
อย่าหล่นนะ
ว่าจะเหมาอยู่แล้ว
พูดเหมือนมีตังค์แหม่
ว่าจะเหมาแหละก็คือจะเหมาได้แต่ว่าเขาไม่ขาย เพราะมีคนจองหมดแล้ว
ทีนี้เล่าให้ฟังเดี๋ยวอันนี้วางอ่ะอันนี้โดนละซื้อละ
อันนี้โดนละ
บอกเขาก่อนเอาทีละอย่างถ้าตัวนี้
อันนี้ได้มิ่งมงคลไปนะคะ
ไซส์นี้เท่าไหร่
ไซส์นี้350ไทยจีนไม่สนเอาความสวย
เพราะว่าท่านไปเห็นใบ
ใช่
ให้ดูดิท่านไปเห็นใบ
ไปเห็นใบนี้ เนี่ยคือมิ่งมงคล ที่กัดสีแดงเพราะว่า พี่เขาอะเอาไปเข้าเตาอบไม่ใช่เตาอบไปเข้าตู้อบ
เออ
ไปเข้าตู้อบแล้วมันกัดสีไวมากเป็นสีนี้เห็นเลยชอบเลยเลยถูกใจเลยเอาเลยทั้งที่มันเขียวอย่างนี้ก็ไม่สนละเดี๋ยวฉันจะเอาไปเลี้ยง นะคะให้ออกมาแดงแบบนี้
ก่อนอื่นไปก่อนเดี๋ยวอันนั้นไป
นะ
ราคาลงให้หน่อยได้ไหม เนี่ยจะได้จัดไป
ดิ่งสุดนะครับ
ดิ่งสุดแล้วครับ
นะ
ดิ่งสุด
หัวโม่งโลกเลยครับ
ดิ่งสุดเลยครับ
ดิ่งให้หน่อยดิ
ดิ่งแล้วดิ่งตัก
ไอ้น้อย
ทิ้งดิ่งเลย
แล้ว
สาธยายตัวนี้ให้ฟังห้ามหล่นเด็ดขาด
สาธยายจะบอกว่าบอนนาญี่ปุ่น yelloe splash มันอยู่ในตระกูล colocasia ซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โหฮิตกันมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมีความสวยตรงที่มันมีความเป็นเหลือง เหลืองด่างเขียวหรือเขียวด่างเหลืองนี่แหละ
จ๋า
มันสวยมากๆพอโตฟอร์มใหญ่แล้วมันจะสวยมากๆอ้าว
ไอ เท่าไหร่วะนะลืมราคา 590 590
ไม่ใช่ต้นนี้นะ 590 ไม่ใช่นะต้นข้างนอกลูกค้าเขาถามนะ
ไม่ใช่นะเขา ตะโกนคุยกันอยู่
<laughs> ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่มันทำให้มันมีราคาเพราะว่า มันเลี้ยงยาก บางคนเอาไปเลี้ยงแล้วยุบหายวับไปกับดินเลย
เอาแล้ว
นะคะหรือว่าบางคนเอาไปเลี้ยงแล้ว ก็นั่นแหละมันไปต่อไม่ได้แต่ว่า พี่เขาก็มีสูตรในการเลี้ยงอยู่เลี้ยงยังไงให้มันโอเคให้มันปังอะนะ นั่นแหละส่วนสูตรการเลี้ยงอะ เดี๋ยวของงุบงิบไว้ก่อน
ไว้ไปทำคลิปบอก
ใช่เดี๋ยวไว้ไปทำคลิปบอกนะคะซึ่งทั้งหมดนี้เห็นไหมก็มีทั้งด่าง half นะ มีทั้งด่าง half มีทั้งด่างกระจายแบบนี้นะจ๊ะซึ่งทุกต้นไม่ว่ามันจะ half หรือไม่ half มันมีโอกาส half ได้หมดถ้ามันมีเชื้อด่างแล้วนะ มันมีโอกาสออกมา
ง่ายๆ
half ได้หมด
สองต้นนั้นนะที่ฮาร์ปอ่ะเขาจองไปหมดแล้ว
เนี่ย มีเจ้าของไปแล้ว
คือเท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่นะ เท่ากันนะเมื่อกี้
ใช่ 3,500
35 อ๋อ
3,500
แล้วทีนี้เหลือต้นหนึ่งว่าแอดน้อยอยากได้ไหม
เหลือใบใหญ่นี้ซึ่งเป็นด่างกระจายแบบนี้ ซึ่งเป็นราคาที่ ตัวเราเองอะหาในออนไลน์มานานมาก
อือฮึ
ไม่ได้ราคานี้ ไม่เจอราคานี้ว่างั้น
อืม ไม่เจอเลย
ใช่ ไม่เจอราคานี้เลย เจอแต่ 4,000 up 4,500 5,500 6,500
อืม จะกดราคาลงก็ไม่ได้
พอเรามาเจอต้นนี้เราก็เลยแบบว่ามือไม้สั่น
อืม
มือไม้สั่นอยากจะได้กลัวทำของเขาร่วงเหลือเกิน
อาจจะต้องยืมเงินคนแก่แม่ท่านแล้วงวดนี้ 3,500
เออ ใช่ ไม่รู้พี่เขามีคนละครึ่งหรือเปล่า
อา
เออ อาจจะต้องใช้ เพราะเหมือนเรายอมทุ่มแล้ว
อืม
เออ เรายอมทุ่ม แล้วพี่เขาก็มาเรียกกิเลสอีกตัวหนึ่ง
อา
เรียกกิเลสอีกตัวหนึ่งนี่เป็นบอนนาไทยนะคะ
อา
บอนนาไทยด่าง
อืม
ซึ่งพี่เขาได้มาเนี่ย อันนี้น่าเป็นข้อไหลนะ
อืม
ข้อไหลนี้ที่พี่เขาได้มาเนี่ย พี่เขาได้มา 7,000 นะ สำหรับต้นนี้นะแต่ถ้าโตนี่คือมูลค่าเลยนะ
เออ อาข้อไหลนะ
เพราะว่าลักษณะรูปทรงมันจะไปคล้ายๆกับตัวพาไลโซ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งในตระกูล colocasia เนี่ยจะมีอยู่ตัวหนึ่งเป็นบอนนาเนี่ยแหละ
อืม
เขาเรียกว่าพาไลโซ ซึ่งตัวเนี้ยมันไปคล้ายเคียงมากๆเลย
บอนนาไทย
ใช่ ถ้าโตไปเนี่ยมีอนาคต
ราคาแพงกว่าบอนนาญี่ปุ่นเมื่อตะกี้ข้างล่าง
ย่าเนี่ยไซส์แค่นี้เทียบกันอะเทียบสองไซส์เนี่ย
อา อาเทียบเลยเอาวางเลย
เทียบสองไซส์อะ
เออเนี่ยอา
อันเนี้ย 7,000
อา
อันเนี้ย 7,000 บอนนาไทย
อา
อันเนี้ย 3,500
เออ
บอนนาญี่ปุ่นด่าง
อา
ดู ด้วยความที่มันหายาก
อืม
แล้วก็เลี้ยงให้รอด แล้วก็เลี้ยงให้ด่างแบบนี้ยาก
อือฮึ
เพราะว่าพี่เขาก็มีมาต้นหนึ่งแล้ว แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาเขียวอี
อืม อืม
แต่พี่เขาไม่เข็ด เอาอีก
อืม
นี่นะคะ
เอ๊ะคุ้นๆว่าเราไปเดินที่ตลาด
ตลาดที่พิษณุโลก
ตาอินโดจีน
ไม้ด่างและบอนสีตลาดอินโดจีนเช่นเดียวกัน
ต้นใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอเห็นที่ว่าหลักพันอะ
ไม่ใช่ไม่ได้ใหญ่กว่า
หรือท่านคุยตะโกนถามกันแล้วใช่ไหม
อันนั้นคือต้นตั้งแม่ที่ถามเขานั่นคือไซส์แบบนี้เหมือนกัน
อ๋อ เหรอ เขาบอกเท่าไรตอนนั้น
แต่อันนั้นต้องจองคิ
แล้วเขาเท่าไรเขาขายเท่าไร
วยาวเหยียด เขาก็เริ่มต้นจากราคาประมาณนี้แหละ แต่เรายังไม่เห็นว่ามันจะออกมาลายแบบไหน แต่อันนี้เราเห็นลายแล้วว่ามันเป็นลายแบบนี้
อืม อืม
ซึ่งเป็นลายแบบว่าลายกระจาย คือมั่นใจว่ามันลายแน่
อืม อืม
มันด่างแน่
3,500เอาไงคุณคิดว่ากล้าเสี่ยงไหมเนี่ย
คือ 5,000 เราก็ซื้อมาแล้ว
คุณว่ามันจะขยายพันธุ์ยังไงได้บ้างประมาณว่าสักเดือนหนึ่ง
เป็นโคโลคาเซีย
อืม
คือถ้ามันได้ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็น colocasia ไซส์เล็กนะ
อืม
ต้นจะไม่ได้ใหญ่เหมือนพวก Black Coral เอยอะไรเอยแต่ไซส์อ่ะ ไซส์มันโตก็จะอยู่ประมาณนั้น
อ๋อตัว
ประมาณ Black Coral ประมาณนี้แหละ
อืม
ไหน Black Coral อยู่ไหน เนี่ยไซส์ประมาณนี้แหละ
อา อาประมาณศอกหนึ่ง ง่ายๆถ้าโตขึ้น
หรือเนี่ยอาจจะไซส์ประมาณนี้ นี่
อืมๆ
ไซส์ประมาณนี้หรือใหญ่กว่านี้ได้อีก
ถ้ามันโตแล้ว
ใช่
มันก็จะออกมาแล้วก็จะออกใบมาเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็คือขยายพันธุ์ด้วยเนี่ยแหละ ข้อไหลแล้วก็ปลายหน่อ
อือฮึ อืม
ข้อไหลแยกหน่อประมาณนั้น
ข้อไหลปลายหน่อ
ใช่
แล้วก็หั่นแยกหน่อ
ข้อไหลกับหน่อ ข้อไหลนี่คือหั่นแยกได้หลายข้อไงแต่หน่อมันก็คือขึ้นมาหน่อเดียวแบบนี้
อืม อือฮึ
แต่ว่าอย่างที่บอกแหละความต้องการตอนนี้มันยังเยอะ คือคนเนี่ยถ้าจะเอาต้องจองคิวกันเลยไง
อืม
ใช่อย่างที่ร้านที่อินโดการ์เด้นไง
อืม
อันนั้นเราต้องไปจองคิวเขานะ หนูได้เป็นคิวที่11เลยนะถ้าจองอะ
อืม
ตอนนี้น่าจะเป็นกี่คิวไปแล้วก็ไม่รู้อะ
แล้วทีนี้พอท่านซื้อไปไซส์นี้นะคุณว่ากี่เดือนกว่าจะได้ออกหน่อออกไหลให้ได้
คือมันถ้าเป็นตระกูลนี้มันค่อนข้างโตไวนะ
อืม
ถ้าเดือนหนึ่งอะถ้าสมมติเดือนหนึ่งนะหนูว่าน่าจะได้ ถ้าเดือนหนึ่ง ถ้าเทียบกันนะ เดือนหนึ่งต้องได้ไซส์ประมาณเนี้ย
เออ
ไซส์ประมาณนี้หรือโตกว่านี้
อือฮึ
นั่นแหละประมาณนั้น แต่มันเป็นตระกูลที่โตไว
อืม
ซึ่งพี่เขาก็มีเคล็ดลับสูตรเด็ดให้อยู่ว่าเลี้ยงยังไงให้โตไว
อืม
เนี่ยแหละมันอยู่ที่ว่าตอนนี้เรากำลังชั่งใจว่า เราจะยังไง เราจะ
คาดว่าจะได้ถูกกว่านี้ไหมเนี่ย
โอ้โห
ที่ถ้ารอกว่านี้ ราคาจะลงไหม
ต้องคิดอย่างนี้ว่าราคาที่ลดลง
อืม
นั่นก็หมายความว่าความต้องการที่ลดลง
อืม
ไปซื้อตอนนั้นก็เปล่าประโยชน์ละ ความต้องการมันลดลงไปแล้วไง
แต่ถ้าท่านเอาไปเดือนหนึ่งก็น่าจะต้องใช้เวลาสัก3 เดือนมั้งเนี่ยกว่าจะออกผลิตภัณฑ์ให้อ่ะ
ไม่แต่ถ้าท่านแบบว่า
อืม
คือแบบไม่อะไรแล้วอะ
จะได้เอาทุนคืน
เลี้ยงให้โตสักประมาณขนาดเนี้ย
อืม
ท่านก็ขายต่อในราคา 15,000 20,000 ได้ไง
อืม
ในขณะที่ท่านเอาไป 3,500
อืม
ประมาณนั้นไง
คือรีบปล่อย
ใช่ก็คิดง่ายๆ
แสดงว่าเราต้องเช็คราคาไว้ก่อน
คิดง่ายๆถ้าคุณไม่ได้คิดว่าจะเอาไปแบบตั้งแม่หรือปลูกประดับสวนให้อยู่นานกาลปาวสานนะ
อืม
เลี้ยงให้โตสักนิดคุณก็ขายอัพราคาขายตามช่วงขนาดนั้นไง
อืม
อ่ะคิดยังไง
กระแสก็กำลังมีอยู่
ใช่
แล้วเคยดูไหม
ว่า
สังเกตเวลาทำคลิปนี่ยอดดูเยอะไหม
ก็มีคนถามมาเหมือนกันนะว่าเนี่ยขอวิธีเลี้ยง
อืม
yelloe splash หน่อย
อืม
เลี้ยงยังไงอะไรยังไงเพราะว่ามันก็เป็นต้นที่คนค่อนข้าง
อ๋อ อันเนี้ยคือ yelloe splash
เย่
คือชาวบ้านจะเรียกอีกทีว่าเป็นบอนนาญี่ปุ่น
บอนนาญี่ปุ่นใช่แต่ชื่อภาษาอังกฤษคือ
อืม
colocasia yelloe splash
แต่เวลาเป็นต้นใหญ่มันก็สวยเนาะผมเห็นมันก็ขึ้นสวย
สวยไงสวย สวยมันจะเป็นใบเหลืองเขียวอย่างนั้นไง
อืม
ก็ไซส์ประมาณนั้นแหละที่เราเห็นกันวันนั้นไง
อืม
อ่ะอย่างไซส์ประมาณนี้เนี่ยที่เราไปเห็นที่อินโดการ์เด้นใช่ไหม
ใช่
สมมุติอันนี้เป็น yelloe splash นะ
อืม
ไซส์ประมาณนี้คือ ไหลเต็มเลยไง
อืม
ไหลรอบเลยไง
อืม
นั่นแหละคือผลกำไรที่มันเกิดขึ้น
อีต้นนั้นน่าสัก6 เดือนได้ไหม
โอ้น่าจะได้น่าจะ4 ถึง 6 เดือนประมาณนั้น
เอาไง หรือเอาดี
เอาไม่เอาไม่รู้ แต่รู้ว่าราคานี้คือยังไม่เจอที่ไหน
ที่ท่านดูไล่ดูตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ
ใช่
ล่าสุดเนี่ยนะท่านเจอประมาณเท่าไหร่อะถ้าไซส์เนี่ย
มีล่าสุดที่ไปเสนอหน้าเสนอราคาเขามานะ
เออ
ใส่เป็นเน็ตสุดเลยคือ 4,500 คือฉันสู้ได้เท่านี้
เหรอ
เพราะเรา
ไซส์นี้เลยเหรอ
ใช่ฉันสู้ได้เท่านี้นะ เพราะว่าเราเคยเห็นว่าราคานี้มันเคยอยู่ 4,500 แต่ว่าไม่ได้แล้ว
แล้วมีคนเอาไปเท่าไหร่
เพราะว่า
ที่คนปิดไปอ่ะ
เขาทักมาหลังไมค์บอกว่าพี่เพิ่มให้อีกหน่อยได้ไหม 6,000
อ๋อเจ้าของร้านบอกงั้น
เออ ใช่ 6,000 ปิดให้เลย เราก็บ่ายเบี่ยงว่าเราไม่ไหว เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าลายยังไม่ชัด
เพราะว่า เพราะเงิน
ไม่ใช่ละ
เพราะเงินคนแก่ของพ่อกับแม่ยังไม่ออก
ถูกต้อง อีกอย่างลายยังไม่ชัดด้วย
อืมแต่อันนี้ชัดอ๋อนี่อันนี้ชัดไวด้วย
เออลายยังไม่ชัดด้วย อันนี้ลายชัดแล้ว อันนี้ลายชัดกว่า
อืม
ใช่ เพราะว่าคือคนขายเขาก็บอกตามตรงเลยบอกว่าพี่
อ่า
เขาบอกขอ 6,100
อืม
นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม พี่ผมบอกตรงเลย ผมรับมา 6,000
เนี่ย
ผมขอ100เราก็เลยแบบมันจะคุ้มเหรอ
อืม
ค่าส่งก็ส่งให้ฟรีอีก หนูจะได้อะไร
เป็นห่วงเขาอีก
เออ เป็นห่วงเขาอีกเออ
อืม
ที่จริงไม่ใช่อะไร ตังค์ไม่ถึง
<chuckles>
<laughs> ตังค์ไม่ถึงค่ะ
อ่ะตัดใจ
นะ
เอาอะ
ตัดใจคืออะไร
เอาไปเลย
อ๋อ <laughs>
เดี๋ยวไปเบิกเงินคนแก่ของพ่อแม่ท่านไปใช้เขา
ใช่ไหม
จัดไป
เฮ้ยเกาะแม่กินที่แท้ทรูเลย
เออ
อ่ะ เอาเป็นว่าเราจัดแล้วนะ
เอาเนาะไปเดินไปบอกแกเลย นี่ถือไปเลยถือไปให้แกเลย
โอ้โหไม่ต้องถือไปหรอก เดี๋ยวไปสะดุดหกล้มอะไรอย่างนี้ขึ้นมา
<chuckles> เขาติดลูกค้าไม่
เสียเลย
เดี๋ยวคลิปจะได้เดินต่อเนื่องไป
ฮะ
story แม่
โอ้โห story ใช่ไหม
เดินไป
ดูเท้าเลยนะไม่ใช่ไปสะดุดนะต้องเดินไปเนี่ย
นี่แล้วต้องเอาอีกต้นไหมที่ซื้อแล้วเอาไปให้เขาเลยไหมเตรียมแพ็คนะหรือไง
อ๋อใช่ เดี๋ยวเอาไปตรงนู้นเลย เพราะว่าไปเอาดินใบก้ามปู ดินใบก้ามปูอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะ
ซื้อดินอีกเออไปไหนแล้ววะ ไปไหนต้นไม้ท่านอ่ะอ๋อ
อยู่นี่ ไม่เดี๋ยวเขาต้องห่อให้ตรงนี้ไง
ไป เหรออ่ะ
เออ
งั้นอาจจะต้องรอเขาแล้วมั้งเนี่ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินเนี่ยแหละ
เดินไปบอกเขาเพื่อปิดคลิปด้วย
เดินเอาคลิปไม่ใช่อะไรหรอก
อันนี้จัดจริง โอ้โห แพงไว้ปกติผมไม่แนะนำให้ซื้อของอะไรแพงๆนะเนี่ย แต่ผมไปเห็นตัวจริงมันแล้วมันก็สวยว่ะ
มันสวย
เพราะมันออกเป็นสีเนี่ย
เหลืองเข้ม
เลมอนอะ
อุ๊ย อะไรร่วงเต็มเลย
เลมอนแบบแป๊ดๆมัน splash เหรอเขาเรียกอะไรนะเลมอน splash
Yellow Splash
อ๋อ yelloe splash เหลือง splash แจ๊
อันนี้คือเรื่องของเรื่องคนขายเขาเล่นตัวเดินหนี
แอดน้อยทำร่วง แอดน้อยทำร่วง เลยต้องขอรับผิดชอบซื้อ
ไม่เรื่องของเรื่องคนขายคือเล่นตัวเดินหนีไง
มามาใส่ถุง
ถ้าอยู่กลัวโดนต่อราคาไง
เออ
จัดไป
ก็สรุป
จัดไปไม่ให้เสีย
จัดไปไม่ให้เสีย
แต่มันจะเรื่องกว่านี้อีกเนาะ
ใช่นู่นหนูดูไอ้ต้นนั้นพี่
ไหน
มีสองใบนะในกระถางอ่ะ4,500
อ๋อนี่ไง นี่มาดูเรามาทับถมเขากันเนี่ย
นี่
อันนี้เราขอทับถมเลยนะคะเพราะว่าอันนี้คนขายนะคะไปได้มาเป็นต้นแรก ไปได้มา 4,500 ไซส์นี้
อ๋อ
กับเรานี่
เออไซส์นี้ปล่อย3,500
แต่เขาแข็งแรงแล้วนะอันนู้นอ่ะ
ไม่ปลูกพี่ปลูกนานแล้วนั่นน่ะ
อ๋อนานแล้ว
เหรอ
จะ 2 เดือนแล้ว <laughs> ยังไม่ไปไหน
ไงเนี่ย โอ้โห 2 เดือนได้แค่นี้
อ้าวเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ตาย
เป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นที่ระบบรากด้วยก็ได้
อ๋อ
อ้าวเดี๋ยว
เออแต่นี่อันนี้ราก
อะไรนะ
อีตัวนี้เราแยกมาแบ่งมาจากไหนมานะ
ติดแล้ว สดเลยอันนี้กินสดสดมาเลย
อ๋อ
เอามาจากต้นไหน
ไม่ใช่อ่ะอันนี้เอามา
อ๋อลากมาอีกทีนึง
คือรับมา
ใช่
อ๋อรากประมาณนี้ไง
แล้ว
ข้างหลังก็มีข้างหลังก็ติดแล้วข้างหลังมีสี่
อืม
เออข้างหลังเห็นต้นหนึ่ง
ใบแล้ว เออเอออันนั้นแข็งแรงกว่านี้
อืม
ไม่เป็นไรมันไม่ตายหรอก
อืม
พอติดคือติดเดี๋ยวพุ่ง
แต่ตัวนู้นจะแพงกว่านี้
เออราคาเดียวกัน
ราคาเดียวตัวเนี้ย
ปลูกพร้อมกัน
อ๋ออ๋อราคาเดียวเอามาราคาเดียวกันต้นนี้
ราคาเดียวกัน ตัวนู้นอันนั้น
เออแต่อันนู้นเห็นต้นใหญ่กว่า
อันนั้น เดี๋ยวก็ฟื้นเดี๋ยวนี้ก็ไป
อืม
อืม
แป๊บเดียว
อืม นี่เลยเคล็ดลับคือต้องปลูกแช่น้ำอย่างนี้
ใช่
ดินใบก้ามปู
จ้าผสม
ใส่ปุ๋ยหมอ
พี่ไม่ได้เน้นอ่ะเพราะว่าใบก้ามปูมันไนโตรเจนเพียบอยู่แล้วไง
อ๋อ
ธาตุอาหารเพียบ
อืม โอเค
แล้วก็สวยดังๆตัวทับ
แต่อันเนี้ยที่จริงอะมันเป็นบอนไซส์เล็กอยู่แล้ว
อืม
เออโตมันก็จะไม่โตแบบว่าไม่
เออประมาณนี้แหละเต็มที่
ได้
นี่เลย
ใหญ่โตเหมือนอย่างงู้นเนี่ยมันก็จะไซส์ประมาณเนี้ย
ก็สูงสูงสุดใบนู้น เออ
อืม
แต่สีเขาชัดเจน
ใช่
เฮ้ยแล้วไอ้ตัวนี้ก็เรียน yelloe splash ไม่เหรอ
ไม่อันนี้เลมอน
เหรอ
lime อันนี้มันแดดร้อยฝนร้อยได้เลยหมอ
คล้ายกัน
ได้
ได้เลยนะ
แล้วไอ้พักฟื้นก่อน3
เฮ้ย
อาทิตย์ พักฟื้นพักฟื้น
โอเค อ่ะโอเคประมาณนี้
ไป จัดไป
ถือว่าเป็นการทุกการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ถ้าไม่เสี่ยงเลยก็คือก็ไม่ได้อะไรเลย
อ่า อืม
นะคะโอเค เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปอัปเดตการเจริญเติบโตฮะ
อันนี้ ต้องบอกว่าไม่แนะนำให้มือใหม่
ใช่ไม่แนะนำ
วิธีนี้
มือใหม่ควรจะไปเริ่มจากพวก
หลักร้อยพอ
Black Magic Black Beauty อะไรแบบนั้นนะคะที่แบบว่า
อืม อืม
คือโตมันโตง่ายโตแน่ๆอะไรแบบนั้นแล้วก็ราคาถูก
อืมเพราะว่าแอนน้อยเนี่ยทำคลิปปลูกมาเยอะแล้วทีเนี้ยมันเขาเรียกอะไรประสบความสำเร็จหลายต้น
ๆใช่ ใช่เรา
ก็เลยคิดว่าน่าเสี่ยง
ใช่เรา
อืม
เอาเป็นว่าเราพอมี
อืม
ประสบการณ์ในการดูแลแล้วก็ปลูกนะคะเพราะว่าไม้ตัดสดแบบเนี้ยเราก็ปลูกมาแล้วนะคะกับอโลฮาอันนั้นก็ไม้ตัดสดตัดสดแล้วส่งมาให้เราเลย
อืม อืม อืม
เราก็ตอนนี้ก็ปลูกจนเขาเจริญเติบโตดีแล้วนะคะจนจะย้ายกระถางได้แล้วกับต้นนี้ก็จะไปทดลองดู
อืม อ่า
มันจะ
ก็เดี๋ยวแอนน้อยคือจะขยายพันธุ์แหละให้กลายเป็น 3ต้น5ต้น10ต้น
ใช่ ถูกต้องไปยังไงก็ติดตามคลิปอัปเดตกันนะคะ